เราอะมีแฟนหลายคนแล้วแหละ
ไอ้ยาเจ้าชู้ด้วย แล้วยังไงแล้วยังไงต่อ
แต่ละคนก็ไม่ได้รักเราจริงอ่ะ
แล้วเขาต้องการอะไรจากเธอเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าแตะเนื้อต้องตัวเขาก็ไม่ทำอ่ะ
ดีอยู่แล้วค่ะ คนโสดดีจะตาย
ทำไมฮะ
คนโสดเนี่ยสามารถไปไหนก็ได้
เฮ้ย
คนโสดจะไปกินข้าวกับใครก็ได้
เฮ้ย
จะไปเที่ยวกับใครก็ได้
จ้า
และที่สำคัญ
ยังไง
จะเอากับใครก็ได้ เขาบอกว่าอกหักอะเรื่องเล็กๆ
อ่าฮะ
แต่ถ้าอดมีเซ็กอะสิเรื่องใหญ่
ว่า
แต่ถ้ามีเซ็กกับแฟนแล้วเสร็จไว
เฮ้ย
สู้หาผัวใหม่สบายใจกว่า
ว้า
เหรอคะ
เรื่องผัวเก่าเป็นไงเราพูดสิ
ห้ามพูดถึงผัวเก่า
ยังไงฮะ
เพราะว่าสิ่งไหนที่เราไม่เอาเราเรียกมันว่าขยะค่ะ
เฮ้ย
ผู้ชายดูง่ายๆ
ดูที่
ดูที่สีเสื้อสิคะ
สีเสื้อไงครับผม
เขาบอกว่าชายใส่เสื้อขาวเขาว่ายาวเป็นที่สุด
เฮ้ย
ไอแล้วหลุดคือเสื้อเขียวเหี่ยวหนักหนา
ที่รักเขาไปเที่ยววันเกิดเพื่อนได้ไหม
ไปได้ค่ะ ทักไลน์ไปต้องตอบ โทรไปต้องรับ ห้ามนั่งใกล้ผู้หญิง ห้ามมองผู้หญิงที่สำคัญ เอาตังค์ไปร้อยหนึ่งแล้วกลับห้าทุ่มนะคะ
ไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเรื่องมาก
ใคร
เพื่อนเขาแหละ
ขออนุญาตร้องเพลงเพื่อชีวิตนะคะ
ชีวิตใครฮะ
ชีวิตกูนี่แหละ
โอ้ย
ผัวเขาแต่เรารักกันไม่ใช่ผัวฉันซี่แม่มันลงไป
จะเล่าให้ฟัง ฟังสิคะเพิ่งเลิกกับแฟนเมื่อกี้เลย มาบอกเลิกเฉยเลยกันเฉยเลย มันเรื่องอะไรอะแต่ก่อนนะ เราจะเสียใจไปเพื่ออะไร เลิกก็หาเอาไหม เอาให้ใหญ่กว่าเดิม